สวัสดีค่ะดูข่าวกีฬาคืนนี้ค่ะ เริ่มกันที่ความพร้อมของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะคะ ติวซ้อมเข้มเลยทีเดียวค่ะ ทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นเตรียมเจอกับแคนาดา ตัดสินอนาคตในการอยู่รอดศึกเนชั่นลีกค่ะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทยเรานะคะ ลงแข่งขันศึกเนชั่นลีกหรือว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สาม ค่ะ ซึ่งทีมไทยได้ลงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นนะคะ ช่วงบ่ายก็มีการประชุมทีมเพื่อทบทวนแผนการเล่นแล้วก็กลยุทธ์แท็กติกเทคนิคต่างๆ ก็ใช้เวลาซ้อม สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เพื่อปรับจูนทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันแมตช์สำคัญ ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วค่ะ นอกจากนั้นทีมไทยยังได้ไปชมเกมการแข่งขันคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาที่ชนะแคนาดา สามต่อสอง เซตด้วย ก็ถือว่าเป็นการศึกษาเกมคู่แข่งเตรียมความพร้อมสำหรับเกมสำคัญค่ำคืนนี้ ซึ่งสาวไทยเราจะลงสนามชี้ชะตาเจอกับแคนาดานะคะ แรงกิ้งของไทยเราตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลกค่ะ ส่วนแคนาดาอยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลก คู่นี้ลงสนามนะคะ เวลาตีสามตามเวลาบ้านเราสำหรับสถิติค่ะ เจอกันมา หก ครั้งค่ะ ไทยกับแคนาดา ไทยเราค่อนข้างดีกว่า ชนะไป สี่ แพ้ สอง ครั้ง แต่แมตช์ล่าสุดที่เจอกันก็คือรายการนี้ เมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคม ไทยแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ สำหรับสถานการณ์ณตอนนี้สาวไทยเราลงสนามไปแล้ว สิบเอ็ด นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ สิบ ซึ่งเรามีแพ้ด้วยสกอร์ สองต่อสาม เซต สอง แมตช์ด้วยกันนะคะ ทำให้สกอร์ตอนนี้เรามีอยู่ ห้า คะแนน เท่ากับเกาหลีใต้ที่แข่งครบทั้ง สิบสอง นัดแล้ว เพียงแค่เกาหลีใต้เก็บเซตได้มากกว่า ก็ทำให้ผลต่างประตูได้เสียในเซตนั้นเกาหลีใต้ดีกว่าเรา เกาหลีใต้ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ก็ตอนนี้ไทยเราอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายเป็นอันดับตกชั้นนั่นเองค่ะดังนั้นเกมนี้สาวไทยเรามี สอง ทางเลือกเท่านั้นค่ะ คือต้องชนะแคนาดาให้ได้ หรือถ้าแพ้ต้องสกอร์แบบเฉียดฉิวนะคะ แพ้แบบ สองต่อสาม เซต เพื่อเราจะเก็บ หนึ่ง แต้มสำคัญ ขยับขึ้นไปจบอันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง การันตีไม่ให้ตกชั้นเนชั่นลีก แต่หากว่าไทยเราแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม หรือว่าแพ้แบบ สาม เซตรวดเลย เราจะตกชั้นทันทีค่ะตามรู้ตามเชียร์สาวไทยเราได้นะคะ จะมีการถ่ายทอดสดทาง วี บี ที วี หรือว่า วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม ค่ะ นอกจากนั้นทางฝ่ายจัดการแข่งขัน Volleyball World นะคะ ได้มอบสิทธิ์ให้กับแฟนๆชาวไทยด้วยค่ะ เพราะเชื่อว่าสาวไทยเราเนี่ยกำลังใจดีเยี่ยมบรรดากองเชียร์ของไทยเรานี่ ใช้คำว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครทั่วโลกนะคะ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ เรารับชมแมตช์ประวัติศาสตร์ได้ฟรีค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube Volleyball World ด้วยค่ะ